สวนทุเรียนเรือนไทย คุณสุรศักดิ์ ประดับ เกษตรกรดีเด่น สาขาทำสวน
สวัสดีครับ ผมสุรศักดิ์ประดับ เอ่อ เป็น เอ่อ เป็นเกษตรกรดีเด่น สาขาอาชีพทำสวน ได้รับรางวัลมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สาขาอาชีพทำสวน ก็สถานที่ตั้งแปลง แล้วก็ที่อยู่อาศัยก็อยู่ บ้านทับใหม่ หมู่สี่ ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ครับ ผมก็ทำอาชีพก็คือประกอบอาชีพเกษตรกร ก็มีทำสวนทุเรียน แต่ที่ได้รับรางวัลก็คือหลักๆก็คือเรามาประกอบอาชีพก็คือทำสวนทุเรียน แล้วก็มียางพารา มีปาล์มน้ำมัน ก็เราต้องผสมผสาน เพื่อที่จะได้เอาพี่มาเลี้ยงน้อง หรือว่าเอา เอ่อ เอ่อ ได้รับเหมือนอย่างเราเอายางพารา ก็คือเราขายยางพาราเรามีเงินรายรับรายวัน ปาล์มน้ำมันรายเดือน สวนทุเรียนเนี่ยเราได้รับรายปี ก็เราต้องเอาเงินตรงนั้นมาหมุนเพื่อมาสร้างสวนแต่ละอย่างครับ การดูแลการจัดการแปลงนะครับ ก็ผมส่วนมากก็จะเป็นคนวาง วางระบบก็คือวาง วางแปลนของแปลง วางแปลนของแปลงนี่ก็เริ่ม เริ่มมาตั้งแต่ สมมุติว่าเราล้มยางพารา หรือล้มปาล์มน้ำมัน แล้วก็มาปรับแปลงปรับเคลียร์พื้นที่เพื่อจะปลูกทุเรียน เราก็เริ่มต้นตั้งแต่การเขียนแปลน เราจะปลูกระยะห่างประมาณกี่เมตร พอเราเตรียมแล้ว เราจะปัก ปักแนวแล้วว่าเราปลูกกี่เมตร พอทีนี้มาถึงขั้นตอนการเตรียมหลุม ลักษณะของ ของสวน สวนที่นี่เลยนะครับ ก็คือเราต้องขุดตากหลุมไว้ก่อน พอตากหลุมเสร็จ ก็มีการเอาปุ๋ยอินทรีย์มาเพื่อคลุกเคล้ารองท้อง แล้วทิ้งไว้ประมาณสักสองอาทิตย์ ก่อนที่เราจะปลูกก็คือเพื่อ เพื่อมาปรุงดิน เพื่อมาปรุงดิน สองอาทิตย์เสร็จก็เอาต้น ต้นพันธุ์ทุเรียนมาลง มาปลูก ก็หลังจากนั้นก็การดูแลก็รดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดิน ดูแลกำจัดวัชพืช ก็ระยะตั้งแต่ปลูกไปจนถึงได้รับผลการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ประมาณ สี่ปีถึงห้าปีครับ หลักๆของทุเรียนก็อายุประมาณ สี่ปีถึงห้าปีก็ได้รับผลผลิตแล้ว แต่ระยะตั้งแต่สี่ เอ่อ ตอนปลูกไปถึง สี่ถึงห้าปีเนี่ย การจัดการก็เราก็ต้อง ต้องตรวจแปลง ก็คือตรวจแปลงนี่ก็คือต้องไปดูว่ามีโรคมีแมลง เราก็ต้องกำจัดหรือป้องกัน หลักๆของสวนของเราเนี่ย จะใช้เป็น ชีวภาพเสียส่วนใหญ่ แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือบางทีก็ต้องเอาเคมีเข้ามาบ้าง อย่างเช่นเอ่อเชื้อราเชื้อราเราหลักๆ เราก็ต้องเอา เชื้อไตรโคเดอร์มา ก็เราทำเอง ได้รับ สนับสนุนเชื้อมาจาก ทางเกษตร อำเภอ แล้วก็เอามาเพาะเชื้อเอง แล้วก็นำมาใช้ในแปลง อย่างเคมีเนี่ย มันมันสามารถเอามาใช้ ด่วนด่วนนี่ก็คือ สมมุติว่า ใช้เชื้อราไปฆ่าเชื้อราแล้ว ยังไม่ได้ผลก็ เราจำเป็นต้องเอาสารเคมีเข้ามาช่วย เพื่อกำจัด ตัดตอนครับผม เอ่อพอทีนี้ ระยะนั้นก็ก็คือใส่ปุ๋ยก็คือสลับ อินทรีย์บ้างเคมีบ้างก็สลับกันไป เราก็จะไม่ใช้เคมีเพียวๆ เพราะจะทำให้ดินเสียเสื่อมคุณภาพ พอ ระยะ เข้าปีที่ห้า ก็ทีนี้ก็ เราก็จะมา เตรียม เตรียมต้น ทำให้ต้นสมบูรณ์แข็งแรงสะสมอาหารเพื่อจะเอา ผลผลิตก็คือต้องติดดอก ระยะติดดอกนี่ก็คือเราก็ต้องบำรุงอีก ต้องบำรุงดอก การบำรุงดอกก็ก็ทำทั่วๆไปก็ไม่ไม่ไม่ยากเพราะว่าของเราจะทำเอ่อทุเรียนฤดู เราไม่ได้ทำ ทุเรียนนอกฤดู ทำทุเรียนในฤดูเนี่ยมันทำง่ายทำง่ายตรงที่ว่า อากาศได้ ความชื้นได้ เราก็สามารถออกดอกได้ พอหลังจากติดดอกมาแล้วเนี่ย ระยะเวลาประมาณสองเดือน ดอกจะบาน พอดอกบานแล้ว ระยะเวลาอีกสี่เดือน ได้รับ เอ่อได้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 ถึงระยะเวลาการเก็บเกี่ยว พอทีเนี้ย <coughs> ก็ พอมีผลผลิตเนี่ยของเราเนี่ยเราจะเน้นคุณภาพ เราจะทำทุเรียนคุณภาพก็คือ เราจะไม่ไม่ขายทุเรียนอ่อน ไม่ตัดทุเรียนอ่อน เพราะว่ามัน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 จะมีพ่อค้ามามารับซื้อลงเลยลงลงลงมืออาชีพเขาจะมีคนมืออาชีพเข้ามาเก็บเกี่ยว ถ้าติดอ่อนเข้าไปเนี่ย ทางสวนของเราไม่ไม่ไม่ให้ทางลงเอาไปขาย เพราะมันจะทำให้ วงการของตลาดทุเรียนเนี่ย มันจะเสื่อม มันจะเสียด้อยคุณภาพ ก็ที่ว่าของเราเนี่ย ส่วนมากเขาจะเอาส่งออกต่างประเทศ ก็คือไปตลาดจีน ที่พูดถึงว่าของเราเนี่ยทำทุเรียนคุณภาพ ก็คือ ตัดแก่จัดพอตัดแก่จัดเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีทุเรียนสุกหล่นพอทุเรียนสุกหล่นเนี่ย เราจะเอาทุเรียนสุกหล่นเนี่ยเก็บ มาแกะเนื้อเอาไปฟีดไว้ พอฟีดไว้เนี่ยเนื้อทุเรียนส่วนนั้นเนี่ย มันของเราแปลงมันจำนวนแปลงใหญ่พอแปลงใหญ่เนี่ย ผลสุกเนี่ยมันจะเยอะพอเยอะเนี่ยเราจะเก็บฟีดใส่ตู้ตู้ฟีดตู้ใหญ่ๆไว้เลย แล้วเราจะเอามากวน อันนี้มาถึงขั้นตอนการแปรรูป เมื่อกี้อ่ะ ผลผล ผลที่ว่า ผลแก่ ผลแก่จัดเนี่ยเราจะขายส่งออก พอทีนี้มาถึงเนื้อทุเรียนที่ว่าเราแกะฟีดไว้เนี่ยเราจะมาถึงขั้นตอนการกวนก็ทำกันเองในครัวเรือน ก็ นำมากวนของเราจะใช้เนื้อทุเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ผสมน้ำตาลไม่ผสมแป้ง ก็ขาย ขายกันอยู่ของเราเนี่ยก็คือชื่อสวนทุเรียนเรือนไทย ก็ที่แปรรูปไปก็คือทุเรียนกวนสวนทุเรียนเรือนไทย ก็มีขายทั้งเป็นกิโลครึ่งกิโลแล้วก็มีแพ็กเกจเป็นชิ้น ก็เราจะทำให้แพ็กเกจสวยงาม สามารถนำไป เอ่อเขาเรียกว่าเอาไปเลี้ยงเหมือนการประชุมอะไรอย่างเงี้ย ไปไปทานกับกาแฟได้ คนละชิ้นคนละชิ้นอะไรอย่างนี้ครับผม ได้รับการเชิญไปเป็นวิทยากร ตามการสัมมนาหรือประชุมก็ ก็ก็ก็มีการเชิญไปร่วมพูดคุย ถ่ายทอดความรู้ ที่ว่าผม ได้ทำสวนทุเรียนมาตั้งแต่ อายุยังพูดถึงว่าอายุยังน้อยแหละ ก็ก็หลักๆเดิมทีอ่ะ ก็ได้รับความรู้มาตั้งแต่ยังเด็กเลยเพราะว่าพ่อแม่ทำสวนมาตั้งแต่เด็ก ก็เราถ่ายทอดมา ได้รับวิชามาตั้งแต่เนิ่นๆก็คือมาปั๊บมันไม่มีใครหรอกครับที่ว่าจะมา เกิดมาปั๊บทำเป็นเราก็ต้องมีมีครูมีอาจารย์หรือเราไปหาข้อมูลเดี๋ยวนี้ง่ายทางอินเทอร์เน็ต เราก็เข้าไปโซเชียลเราเราหาหาหาดูได้เยอะเยอะ ก็ การถ่ายทอดเมื่อก่อนก็มีมีการบางทีก็ ไปพูดคุยในหัวข้อเนี้ยการจัดการสวนการทำแปลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ก็ไป แนะนำกับเพื่อนๆพี่ๆที่ อาจจะเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มทำสวน ครับผมผมก็คือถ่ายทอดมันก็ ไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้บางทีก็พี่ๆเขาอาจจะมีสวนอยู่แล้วเราก็ไปไปถ่ายทอดความรู้เพื่อแลกเปลี่ยน บางทีเราก็ไม่ไม่ไม่รู้อาจจะไม่ไม่เคยทำแบบนี้ แต่พี่เขาอาจจะเคยทำเราก็ นำความรู้ที่ได้รับมาเราก็เอามาทำกับแปลงของเรา พอทีนี้ เมื่อก่อนก็มีการเชิญเอาเอ่อเขาเชิญให้เอาโดรนเอาโดรนไปไปตอนงาน เอ่อเขาจะเรียกว่างาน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 เกษตรที่ทางของ จังหวัดเขาจัดขึ้นมา ก็เอาโดรนไป ไปไปไปแนะนำให้เขารู้ว่าเนี่ย โดรนโดรนเกษตร สามารถเอามาใช้กับแปลง พืชผล คือไม้ผลปกติอะโดรนเนี่ยเขาจะใช้กับพืชไร่ พืชไร่ก็คืออย่างเช่น ข้าวอ้อยมันสำปะหลัง แต่พอทีเนี้ยระบบมันทันสมัย เราก็เอามาสามารถมาใช้กับแปลง ทุเรียนของเราได้ ก็ มันสามารถลดต้นทุน ลดแรงงาน ที่เราจะมาใช้คนมาลากสายดึงสายฉีดยา เราก็สามารถควบคุมด้วยตัวเองคนเดียว ดูจาก จอได้เลยว่า ตอนนี้ไปกี่ต้นอะไรอย่างนี้ครับ และทีเนี้ย ก็ การจัดการเนี่ย ถ้าเราไม่มี เอ่อ เทคโนโลยีพวกนี้เข้ามา เราก็เปลืองต้นทุน ก็ทีนี้เราก็ผมก็ต้องคิดว่าเนี่ย เหมือนการตัดหญ้าเมื่อก่อนเนี่ย เราจะใช้เครื่องสะพาย <coughs> หกเจ็ดคน วันหนึ่งก็ได้ไม่เยอะ พอทีเนี้ยก็ตัดสินใจไปซื้อ รถตัดหญ้านั่งขับมา ก็ ทีนี้จากเจ็ดคน เราสามารถมาทำงานคนเดียว โดยที่ว่า ประหยัดน้ำมัน ประหยัดแรงงาน เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ ถือว่าตอบโจทย์ แนะนำเลย ถ้าใครอยากจะทำ สวนทุเรียนก็คือเราต้องมี พวก เทคโนโลยีพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้เราก็มาดูทุเรียนอีกหนึ่งสายพันธุ์ ก็คือเป็น เขาเรียกว่าเป็นเป็นจุดเด่นของสวนทุเรียนเรือนไทยก็คือต้นทุเรียนอีลวง ก็ต้นนี้อายุประมาณสัก ประมาณสามสิบปี น่าจะได้อยู่ เพราะว่า แปลงเนี้ยผมมาซื้อต่อ ของของเอ่อ เจ้าเดิมเนี่ยผม ผมก็ไม่รู้ว่าเขานำสายพันธุ์นี้มาจากไหน ก็ตอนแรกที่ว่ามาก็คือซื้อภาพรวมก็คือมันเป็นทุเรียนหมอนทอง แต่ต้นเนี้ยมันมันมันติดมาหนึ่งต้น ก็ทีแรกเข้าใจว่ามันเป็นทุเรียนเบญจพรรณปกติเนี่ยนึกว่าเป็นทุเรียน เอ่อเม็ดที่ว่ามันขึ้นมาโดยที่ว่าไม่ได้ติดตาอะไร ก็ พอทีหลังก็ขายออนไลน์ของเราก็ทำขายออนไลน์ เพราะว่า ดูต้นใหญ่อย่างเงี้ย ติดเป็นพัน ติดเป็นพันลูก แต่เราต้องตัดทิ้ง ตัดทิ้งให้เหลือสักสามร้อยสี่ร้อยก็ยังเยอะอยู่ก็ลองเลยเลยเลยต้องมาแต่งทิ้งอีกทีหนึ่งเพื่อให้ลูกมันโต ปกติมันติดติดทุกดอก พอติดทุกดอกเนี่ยมัน เราก็มาแต่งเพื่อเราจะมาทำให้ลูกใหญ่เนื้อเยอะ ก็พันนี้ โดยที่ว่าเราขายออนไลน์ พอขายออนไลน์เนี่ย ก็เราไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร เราก็ขายพันธุ์พื้นเมืองธรรมดา พอทีนี้เรา ส่งไปให้ร้าน ที่ขายทุเรียนเบญจพรรณที่ในกรุงเทพ ไปเทสว่ามันเป็นพันธุ์อะไรเขาก็ยืนยันการันตีว่าพันธุ์อีลวง พันธุ์อีลวงเนี่ยที่ในกรุงเทพเขาขายกิโลละสี่ร้อยห้าสิบ ก็คือเนี่ยพันธุ์ต้นนี้เลย ก็ทีเนี้ย เอ่อมันมันข้อดีของมันคือ ทนโรค แล้วก็ติดลูกเยอะ เนี่ย มันเป็นเอกลักษณ์เด่นของของของสายพันธุ์นี้ก็ตอนนี้ก็คือ เอ่อขยายพันธุ์ขยายพันธุ์แต่ก็ไม่ได้ขายนะแจกจ่ายให้ให้ในกลุ่มของคนรักทุเรียนโบราณ ก็ได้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 นำไปไปปลูก ก็ที่ทราบข้อมูลมาว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมอ่ะมันมาจาก นนทบุรีก็คือเป็นทุเรียนโบราณที่เขา แทบจะ ไม่ที่นนท์ก็น่าจะ เหลือไม่กี่ต้นแล้วแหละ ก็หลุดมาก็มาอยู่ภาคใต้เนี่ย ที่รู้ข้อมูลมาจากกรมวิชาการเกษตรก็มีอยู่สามต้น ก็อยู่ต้นนี้อยู่ที่สุราษฎร์หนึ่งต้นอยู่ที่นครหนึ่งต้นแล้วก็ยะลาอีกหนึ่งต้น ก็เป็นเป็นจุดเด่นของของทุเรียนสุราษฎร์ก็มีทีมงาน ของเกษตรมาทำสกู๊ปข่าว เอาไปลงข่าวก็ออกไปหลายช่อง ก็วันวันทำข่าวก็มีทีมนายอำเภอทางกลุ่มเกษตรก็มาตั้งโต๊ะนั่งชิมกันตรงนี้เลยตัดสด เอาแก่จัดและไอ้สุกเขาเรียกว่าสุกในปิงมานั่งนั่งนั่งทานกันตรงนี้ ก็ น่าสะสมถ้าว่าใครที่ว่าจะเก็บสายพันธุ์โบราณก็ ติดต่อขอ ยอดไปได้ <laughs> ขอบคุณครับ